ฮัลโหลสวัสดีค่ะพี่น้องนะคะมาอีกแล้วเมนูหนึ่งนะคะนั่นก็คือเมนู เอียงกรอบไก่ไข่ไข่เอียงกรอบ
ไข่หนึ่ง
ไข่หนึ่งนะคะไข่หนึ่งใส่กับน้ำจิ้มนะคะพี่น้องครับ
แหนมปลา
แล้วก็แหนมปลานะคะเดี๋ยวจะลาสิชิมแหนมปลาให้เบิ่งจิ้มกับน้ำ จิ้มกับน้ำจิ้มนิดนึงนะคะ อืม เลิศ บอกพี่ อืม มันเข้ากันก็ยังพี่น้อง เพื่อนเข้าไป ไข่หนึ่งค่ะ
ตายแล้วบ่มึง
มันมัน ตามจำน้ำจิ้มได้จำน้ำจิ้มนั้นบ่มันไหม
มันแซ่บ อืม
ให้เอื้อยชิมไปเบิ่งบ่
อืม
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวลองกันนะคะกับคนมาหันนะครับ มันเฮีย มันเลิศอีหลีพี่น้องค่ะ อืม
อืมคำไหน
มันจะเป็นรสชาติแบบคือไข่ทั่วไปแหละแต่ว่า
เขาสิพา เขาสิพาเพิ่นบอก
ไข่มันจะแบบกรุบกรุบแน่นิดนึงนะคะมันสิบอลหนุ่มคือไข่ต้มเฮาทั่วไป
กุ้งกินอยู่บ่กุ้ง
แบบ แล้วลอง บางทีไม่ค่อยเผ็ดนะคะพี่น้อง น้ำ น้ำตรงนี้ก็บางที
แซ่บอยู่เนาะน้ำจิ้มมันเนาะ
มันเลิศ
ว่าไอ้บิว
เลิศ เลิศ
มันเผ็ดนะ
มันเลิศพี่น้อง บางตางมันทานหายง่ายง่าย